มาดูลานะครับลา ลาอย่างนี้นี่คือสุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงที่ว่าจะเป็นจะกอแล้วขาด ไม่ว่าจะกอเครื่องหรือกอมือนะครับโอกาสขาดมี นะที่ดีที่สุดก็คือมันเป็นยังไม่แน่นมากนะครับก็ใส่หมวดใส่เครื่อง ครับใส่เครื่องก็อย่าไปกอนะ อย่าไปกอนะครับ เปิดเล่นเลยกดเพลย์เลย นะ เนี่ยผมก็ดูอยู่ที่ผมดูค้างไว้เนี่ยนะครับสหายแล้วสกปรก ตามปกติเลยนี่เห็นไหมไม่สกปรกเลยนะครับ อันนี้ tracking ยังปรับอยู่นะเนี่ยภาพเนียน ไม่เป็นไรนะถ้ากอก็อย่าไปกอนะถ้ากอก็คือ ฟิล์มมันก็จะไม่ดำสวยอย่างนี้ โอกาสขาดก็มีเหมือนกันนะครับถ้ากอ ถ้าจะชัวร์ๆปลอดภัยก็คือไม่ให้ขาดก็คือกด play ไปอย่างนี้เลย เล่นไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวหัวพังนะครับไม่ต้องกลัวหัวพัง อ่าต้องพูดให้เขาเข้าใจใช่อันนี้เป็นลายยังขาวๆอยู่แล้วก็คือมันจะเหนียวแล้วแต่มันจะเป็นลาเหนียวแต่มันยังไม่ได้เป็นนะ ถ้าสังเกตง่ายๆนะถ้าเป็นเป็นลาเหนียว ก็คือใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้จะมีสองกายกรณี ภาพมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก นะมันจะมีภาพแล้วก็สกปรกไป พอเราลูดเอากระดาษลูด เอากระดาษลูดให้มันมีภาพภาพมันก็จะมีแป๊บหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเอากระดาษลูดให้มันมีภาพมันก็จะมีภาพแป๊บหนึ่ง นะแล้วมันก็จะเป็นกลับไปสกปรกอีกเหมือนเดิมไม่มีภาพอีก ทำอย่างนี้อีกมันก็จะเป็นอีกนะ ต้องหยุดนะครับต้องหยุดเลยเอาออกเลยอันนั้นคือมัน ถ้าดูต่อไปเดี๋ยวอาจเครื่องอาจจะพังนะถ้าเครื่องมันไม่ตัด เพราะอย่างไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันจะไม่ตัดเนี่ยเครื่องรุ่นนี้มันเป็นเครื่องรุ่น ไอ้เครื่องรุ่นนี้จะไม่ไม่ตัดตัดไม่ใช่ไม่ตัดเครื่องรุ่นนี้จะตัดเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะเครื่องรุ่นเก่าๆไม่ตัดนะ มันจะเล่นจนจนจนพังไปเลยจนหัวไม่ไม่พังพังไปเลยนะ นะครับเครื่องพวกนี้คือถ้ามันเหนียวจะจัดเนี่ยมันจะหยุด นะเครื่องมันจะ error นะครับมันจะหยุด เครื่องมันจะหยุดไม่เล่น นะจนกว่าจะเอาม้วนใหม่ที่ไม่ได้เป็นลาเหนียวมาใส่ มันก็เล่นนะแล้วแต่มันจะเออเออนิดนึงมันก็จะเขย่าเขย่านิดนึง แล้วสักแป๊บนึงมันก็จะเล่นปกติ แต่ถ้ายังไปเอาม้วนที่เป็นลาเหนียวมาใส่อีกมันก็จะไม่ทำงานนะจะยัดม้วนไม่เข้าเลย มันจะยัดม้วนไม่เข้าเลยนะเข้าแล้วก็คลายออกถ้าเข้าก็จะคลายออก นะหรือถ้ามันเข้าไปแล้วกดเพลย์มันก็จะไม่เล่นหัวจะไม่หมุนเลยนะครับหัวจะตายเลย เพราะว่ามันเป็นมันจะตัดหมายถึงรุ่นนี้นะ พวกเครื่องพวกนี้นะมันจะตัด แต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันเล่นปกติภาพชัดๆอย่างนี้นะ ก็เล่นไปเลยนะก็ดูได้ยันจบมันก็ไม่พังนะครับ เพราะมันไม่ได้เหนียว แต่มันเป็นลาขาวเฉยๆนะแต่ประเภทว่าคือแบบเอาไปเครื่องกอกอล้างให้หายนี่คือ คือมันไม่หายไปไหนนะลามันจะไปไหนอะ มันก็แค่หลุดนะแค่หลุด แค่หลุด แล้วหลุดไปไหนอะนะไอมาอย่างเงี้ยมันก็ยังมามาอยู่ที่ตามเครื่องตามหัวเทปตามอะไรนะ ถ้ามันแต่มันก็ไม่สกปรกนะ เห็นไหมถ้ามันสกปรกมันก็จะดูไม่ได้ มันไม่สกปรก นะแต่ว่าสกปรกเนี่ยมันจะมาอยู่ตามนี้ถ้ามันแล้วเกิดหัวเทปมันสกปรกก็มาเช็ดหัวเทปมาเช็ดทำความสะอาดขากงขาไกด์ซะก็จบไม่มีอะไร นะแต่ว่าคือปลอดภัยก็คือไม่พังแน่นอน เครื่องไม่พังม้วนไม่พัง นี่แล้วฟิล์มสวยด้วยฟิล์มจะเรียงสวยกันอย่างนี้เลยสวยอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไปเอาเครื่องกอกอหรือใช้เครื่องมือก็กอมือกอเนี่ยมันก็ฟิล์มจะไม่สวยอย่างนี้ถ้ามันไม่ขาดนะ แต่เชื่อผมเถอะมันขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเคยทำมาบ่อย รู้หมดอะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เหลือหรอกขาดกระจุยอะนะอันนี้ไม่ใช่ราขาวแล้วนะเนี่ยมันสีมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นสีเทาๆแล้ว อีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะเป็นราเหนียวแล้วล่ะแต่อันนี้มันยังไม่เหนียว นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกม้วนหนึ่ง นะไอคลิปเราไม่ตัดต่อนะครับเพราะผมตัดต่อไม่เป็น อันนี้คือม้วนนี้ยังไม่เคยลองเลย เนี่ยอันนี้ลาเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้อ่านี่ให้ดูก่อน เนี่ยอันนี้อาจจะมองว่า ม้วนนี้เป็นเยอะกว่าม้วนนี้ไม่ใช่นะ ม้วนนี้แม่งเป็นเยอะกว่าม้วนนี้อีกแต่มันเป็นเริ่มเป็นราเหนียวแล้วไงมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เห็นไหมมันเริ่มไอ้ที่เป็นขาวๆเนี่ยมันเริ่มเหนียวซึมลงมาแล้ว แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเปิดเลยนะไม่รู้เป็นไง จะดูได้ไหมไม่รู้นะ แต่หัวม้วนแน่ๆเลยหัวม้วนอะสกปรกแน่ๆ เพราะฉะนั้นหัวม้วนสกปรกเราก็เดี๋ยวก็จะใช้กระดาษรูดเลยเมื่อกี้ นะใส่แล้ว ฟิล์มดึงแล้ว
เนี่ย เลือกตั้งใหญ่ชนะอันนี้
อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยหัวม้วนจะเป็นอย่างนี้ นะเดี๋ยวจะล้างก่อนล้างหัวม้วนก่อน นะ อ้าวไม่หาย อ๋อหาย นี่มาแล้วนะภาพมาแล้ว เนี่ยเป็นแล้วก็เป็นอีก เห็นไหมล้างแล้วสะอาดแล้ว ก็เป็นอีก
คนที่ชนะเป็นนายกอบจเนี่ยบ้านใหญ่ทั้งนั้นครับถูกต้องครับนับลำพูนดิส่วนใหญ่ลำพูนที่ส้มอ่ะ
ไอ้เส้นๆที่เห็นนั่นคือรามันฝังแล้ว มันเป็นราเหนียวมันฝังไปแล้วมันจะไม่หายหรือถ้าหายถ้าเช็ด มันก็จะดีขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ไม่หาย แต่ข้างในมันจะไม่เป็นไร ข้างในไปข้างในก็จะไม่เป็นไรมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆข้างในภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่า เดิมเนี่ยในสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ที่ลำพูนไม่ใช่โฟกัส
ยังมีเส้นกวนๆอยู่นั่นคือเกิดจากหัวม้วนนะเป็นรานะมันเป็นราเหนียวอันนี้ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างหัวเลยนะยังไม่ได้ล้างหัวฟิล์มเลย เอามากันแบบดิบๆเลย
นามพรรคการเมืองหรือว่าสมาชิกพรรคการเมืองหรือ
ตอนนี้ได้หนังพวกนี้มาเยอะ ได้มาร้อยสองร้อยม้วนอ่ะ ก็ต้องทำวิธีนี้แหละเพราะว่ามันเอามา กอไม่ได้กอล้างฟิล์มไม่ได้ขาด ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีนี้ แต่ถ้าไปใช้เครื่องถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าๆ เครื่องก็ค่อนข้างเก่าหน่อยนะ มันอาจจะดูไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนนะทำอย่างนี้ไม่อาจจะดูไม่ได้นะเครื่องมันอาจจะหยุดเลยเพราะว่ามัน มันมันล้ามันเหนียวจัดมาเครื่องมันกำลังมันไม่ดีมอเตอร์มันไม่ดี และหัวมันก็จะเสียด้วย แต่ในเครื่องรุ่นใหม่ถ้ามันซุกไม่ไหวก็คือมันก็แค่หยุด แค่หยุดนะแค่หยุดแล้วก็ จะดันม้วนเข้าไปอีกก็ไม่เข้า มันจะไม่เข้าเลยจนกว่าเราจะเปิดฝามานะทำมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็มันก็จะใส่กลับเข้าไปได้
ลำพูนเป็นจังหวัดที่ไกลยาวไม่เหมือนนะอำเภอลีเนี่ย
เนี่ยในปกตินะครับข้างใน
ร้อยกิโลก็เหมือนลีไง
เนี่ยเนี่ย
ก็ลีไงลีไง
เนี่ยอันนี้อันนี้ที่เอาออกมาเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ยที่เอาออกมาเมื่อกี้ เป็นไงสวยไหมนี่อันที่ยังไม่ได้ดู อันนี้ดูแล้ว นะอันนี้ดูแล้ว เป็นไงดูผ่านเครื่อง ไม่ได้ใช้เครื่องกอไม่ได้กอหลบไม่ได้กอหนี นะเพราะมันกอไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เอาทิชชู่ไปใส่ ไปใส่ที่ฟิล์มด้วยนะไม่มีนะผมไม่มีนะเอาบ้าบอทิชชู่ไปใส่ที่ฟิล์ม ไปใส่เครื่องกอก็ไม่ได้นะใส่เครื่องกอ ไอทิชชู่เนี่ยมันจะไปอยู่กับอะไร มันไม่หมุนนะทิชชู่ถ้ามันหมุนมันก็ ถ้ามันหมุนมาเนี่ยมันก็จะมาติดไอ้ตรงนี้ มันก็มาติดตรงนี้ก็มันก็จะไม่ทำฟิล์มยับก็ทำมอเตอร์ไอ้เครื่องกอไม่ นะหรือจะเอามาใส่ที่เครื่องเล่นวิดีโอ มาแปะตรงไหน เอาดูได้แปะตรงไหนถ้ามาแปะตรงนี้แปะฝั่งนี้ก่อนถึงหัวเทป แล้วแปะยังไงจะเอานิ้วจับไว้เหรอ เอานิ้วไปหนีบไว้อย่างเงี้ยเหรอ ได้เหรอแล้วเครื่องมันจะเล่นเหรอ หรือยังไงหรือเอามาแปะไว้ตรงนี้ เลยหัวเทปมาแล้วไม่เคยเลยผ่านเครื่องการทำงานเครื่องมาแล้ว แล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะเพราะว่าหัวข้างสกปรกมันอยู่ตรงนี้มันยังไม่มาตรงนี้มันมันเลยมาแล้วเลยหัวเทปมาแล้วอ่ะ เครื่องท่านนั้นก็เครื่องพังไปก่อนแล้วหัวพังไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกนี้เอาอะไรมาวางไม่ได้เลยนะ นะเอาอะไรมาใส่ไม่ได้แตะไม่ได้เลยนะ เนี่ยขนาดใส่กระดาษที่เอามาใช้รูดเนี่ย นะเนี่ย แม่งบางขนาดไหนเนี่ยนะ เนี่ยทำได้แค่นี้ กระดาษทิชชู่ทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะกระดาษทิชชู่ทำอย่างนี้ได้ไหม กระดาษทำนี้ได้นะแล้วทำได้ทั้ง ใครจะมานั่งจับมันทั้งวันนะ ใช่ไหม ม้วนหนึ่งอะสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งบางม้วนสามชั่วโมงใครจะมานั่งจับ เพราะกระดาษทิชชู่เนี่ยไม่ต้องสื่อเลยมันอ่อนจะเสียบเข้าไปยังไงอะ หรือเอาไปรอไว้ก่อนก่อนจะใส่ฟิล์ม อ่าเดี๋ยวดูอาจจะสมมตินะเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูได้เครื่องไม่พัง เดี๋ยวทำให้ดูได้ นะอ่านี่นะเดี๋ยว ผมใส่ม้วนเข้าไปแล้วผมมาวางรอไว้ เนี่ยมารอแล้วไง แล้วยังไงต่อ นะ คือเนี่ยคือคือคือถ้าถ้าไม่ดีก็คือปึ๊ด นะไอ้ฟิล์มเนี่ยมันจะมาสะดุดกระดาษแล้วแม่งก็จะหลุดออกมาเลยพอหลุดออกมาไอ้นี่ก็จะม้วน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 ออกมาเลย แล้วยังไงอ่ะก็คือฟิล์มก็ชิบหายเครื่องก็ error ไปเลย นะคือเห็นคือเขาที่เขาแนะนำกันแค่ ให้เขาทำคลิปให้ดูนะกันถ้าใครใครเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้นะให้เขาทำคลิปให้ดูเลย นะบางคนก็บรรเจิดเอาเอาอะไรไปพันหัวทงหัวเทป เลอะเทอะใหญ่แล้ว เอาอะไรไปโดนมันไม่ได้เลยนะแปลกปลอมไม่ได้นะนอกจากกระดาษ เนี่ยกระดาษบางๆอย่างนี้แล้วต้องเป็นด้วยนะ ไปใส่สุ่มสี่สุ่มห้าแม่กระดาษแม่เข้ามาพันกับไปฟิล์มนี่ฟิล์มยับ เครื่องหยุดหมุนอะไรเออ มาคงมาเครื่องบางรุ่นเครื่องมาเครื่องเลยนะ
จริงๆนะ
อันจะยุ่งใหญ่เลย นะดีไม่ดีทะเลอร์ทะล่ามาโดนตรงนี้เดี๋ยวไฟดูดตายห่าอีก
แต่นครปฐม
มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ต้องรอ
นะก็คือ อย่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อมากไอ้พวกพวกนี้เขามั่ว เชื่อผมเถอะผมทำมานานแล้ว
ไม่ใช่ฝั่งนี้คนจัดการคือฝั่งนี้
นะเนี่ยดูได้เห็นไหม เนี่ยดูได้หลังผมเป็นลา เนี่ยจะเป็นลาเหนียวแล้วเห็นป่ะดูสีมันดิ
บ้านใหญ่ ต้องปักหลักทุกคน
เนี่ยสีมันดำไหม
ที่พอยสำคัญ
เนี่ยมันไม่ใช่สีขาวนะลาสังเกตดูว่าลาผมเป็นสีขาวไหมดูดิ เนี่ยสีขาวเหรอ
ครั้งแรกรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
เนี่ย
ถ้าต่อไปเนี่ยเลือกตั้ง
สีมันเทาแล้วมันไม่ขาวแล้วเห็นป่ะ
ก็เป็นครั้งแรก วันเสาร์เนี่ย ครั้งแรกไง พรรคส้มเขาโวย
เห็นป่ะ
โวยว่า
เครื่องผมดูได้
วันเสาร์ ไม่ได้หยุด
ไม่ใช่เครื่องผมดีนะผมรู้ ว่าฟิล์มแบบไหนดูได้แต่อันนี้เอามากอได้ไหม ไม่ได้ขาดแน่นอนถ้ากอ กอเครื่องได้ไหมกอไฟฟ้าได้ไหมไม่ได้กอมือได้ไหมไม่ได้กอในเครื่องได้ไหมไม่ได้กอในเครื่องยิ่งชิบหายใหญ่เลยนะถ้าคือปุ๊บฟิล์มขาดในเครื่องเนี่ย นะบางรุ่นก็ออก ก็จะกดออก eject ออก บางรุ่นถ้าเป็นพานานี่จบเลยนะ eject ไม่ออก จบข่าวนะครับถ้าเป็นพานา ต้องยกหาช่างอย่างเดียวเลย นะถ้าเป็นยี่ห้อบางยี่ห้อมันจะออก เนี่ยอย่างยี่ห้อนี้ออกถ้าฟิล์มมันขาดขาขาดเนี่ยออกออก
เลือกตั้งใหญ่เนี่ย
สายม้วนไม่มีไม่มีฟิล์มหลุดเข้าไปก็ก็มันก็เด้งออกมาเลย ถ้าเป็นบางยี่ห้อแม่งก็ไม่ออก
ที่กำหนดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เลยเหรอ คือถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย เลขากก
นะนี่ดูกันไว้ดูกันไว้นะครับดูกันไว้
แต่ว่าทำได้ใช่ไหมถามได้เออเขาถามว่าในแง่เพราะมันเห็นบทเรียนได้ว่า
ไม่ได้ทำโชว์นะครับไม่ได้ทำโชว์
ในหลักทฤษฎี
ไม่ได้โชว์เก่งโชว์เหนือก็คือเห็นใจรู้สึกเห็นใจบางคนที่เขามีม้วนมีลาม้วนเขาเก่าๆม้วนเขาเขาเก็บเขาชอบอะไรเงี้ยและเขาอยากจะหาวิธีล้างลาทำความสะอาดลา โดยถูกวิธี นะแล้วมาเจอคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างหนักไปทั้งไม่รู้แล้วมาพูดกันเรื่องมั่วๆเนี่ย นะของเขาเสียหาย แล้วคุณจะไปตามรับผิดชอบให้เขาไหมก็คือไม่นะเพราะนั้นคือไม่รู้อย่า
พวกบ้านใหญ่
อย่าไปพูดกับเขาเพราะผมมาเคยทำ เคยทำมาหมดแล้วสิ่งที่คุณพูดอ่ะ ใครอยากจะไปล้างวะยกลากฟิล์มเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเอามารูดฟิล์มทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะ ไม่มีหรอกอยากจะใช้เครื่องทุ่นแรงทั้งนั้นอ่ะ แต่มันไม่ได้ผล
นายกอบจไปแล้ว
นะไอ้เครื่องล้างลามีมันก็มีขายนะผมก็มี มันก็มีนะผมก็มีใครอยากซื้อผมก็มีนะ เครื่องล้างลา แต่มันใช้ไม่ได้ผล นะมันใช้ไม่ได้ผล เออ นะถ้าดูเนี่ยคือมันมีมันดูไปดูไปหาไปดูอันนี้ช่อง YouTube เขามีแบบคนที่เขามีมี ไปดูเลือกดูเอาก็แล้วกัน นะไอคนที่รู้จริงเขาก็มี รู้ไม่จริงอ่ะเยอะ นะแต่ผมบอกเลยกล้าบอกฟันธงนะเครื่องล้างลาถ้าใครอยากถามหาผมมีมีขายแล้วผมขายมีขายบ่อย ผมขายบ่อยแต่ผมก็บอกทุกครั้งไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ใช้ไม่ได้ นะใช้ไม่ได้หรอกมันใช้ไม่ได้ผล นะตอนที่มันออกมากี่ปีแล้วอะสามสิบปีแล้ว ตอนนั้นอะฟิล์มมันยังไม่ได้สาหัสขนาดนี้ฟิล์มมันก็เพิ่งออกมาตอนนั้นก็ฟิล์มก็กี่ปีอายุฟิล์มก็แค่สองปีสามปี มันจะไปเป็นลาบ้าบอได้อะไรในขนาดนี้นี่ฟิล์มลาเหนียวเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยสีเทาๆเนี่ยสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่สีขาวเห็นปะ แล้วมันไม่ได้เป็นก้อนๆอะไรเห็นปะ มันกระจายไปแล้วมันจะซึมลงไปแล้วมันซึมลงฟิล์มแล้ว ถ้ามันซึมลงฟิล์มแล้วเนี่ยก็คือทั้งทั้งเส้นฟิล์มทั้งม้วนอ่ะมันจะเป็นเส้นหมดอ่ะแต่อันเนี้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันยังกู้ได้นะเนี่ยเนี่ยผมดูแล้วเป็นไงสวยไหมล่ะเนี่ยฟิล์มผม เนี่ยถ้าไปกอแล้วให้มันลาหลุดลาขาวๆแล้วเป็นไปไหนไอ้ขาวๆเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในนี้แหละ มันไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในนี้แต่ไอ้ผมทำอย่างผมเนี่ย มันสกปรกเนี่ยมันจะมาล่วงตามเนี่ย เนี่ยตามต่างๆตามขาไก่ตามไอ้เนี่ยข้างๆหัวเทปเนี่ย นะมันหลุดออกมาจริงๆ ไม่ต้องกลัวแล้วหัวเทปจะพังไม่กลัวเพราะตราบใดที่มันถ้ามันมีภาพอย่างนี้ ไม่สกปรกแต่ถ้ามันสกปรกบ้างเราทำให้มีภาพแล้วสกปรกอีกทำให้มีภาพแล้วสกปรกอีกนั่นแหละเตรียมตัว ขืนดูต่อไปพังแน่ต้องล้างเลยต้องใช้มือล้างสถานเดียว นะแต่อย่างนี้ไม่ต้องนะครับอย่างนี้แค่ไม่ต้องก็คือปล่อยให้เล่นไปเลยให้เล่นหมดม้วนไปเลย แล้วก็แกะออกมาล้างทำความสะอาดข้างนี้คราบ มันจะมีคราบติดอยู่ที่กระจกข้างนี้ข้างเดียว นะล้างเนี่ยแกะหน้าลอกหน้าออกมานะลอกหน้าก็เขาก็มีวิธีลอกนะลอกไม่ให้หน้าเสีย ไม่ใช่ว่าฉีกเลยหรือเอาคัตเตอร์กรีดแล้วก็ลอกออกมาไม่ใช่นะมันมีวิธี นะ เอาแค่นี้แหละครับผมก็จะทำให้ดูแค่นี้แหละ